เลือกสไตล์ไหนดีคะ สวยเก๋กันทุกคนเลยค่ะกับ BLACKPINK นะคะ ใน concept Watch us move ค่ะ มองดูพวกเรานะคะ เคลื่อนไหวสิ กับคอลเลกชันต้อนรับฤดูใบไม้ผลิค่ะ ที่กำลังจะมาถึงนะคะ ที่ทาง Adidas ค่ะ จัดให้อีกแล้วนะคะ ล่าสุดค่ะ มีการมาอัพคลิปนะคะ เผยโมเมนต์ของสาวๆ BLACKPINK แต่ละคนค่ะ กับชุดออกกำลังกายนะคะของทาง Adidas ที่จัดให้แบบจัดเต็มค่ะ ที่คุณนะคะสามารถไป mix and match กันได้แบบตามสบายเลยนะคะ ไหนคุณชอบแบบไหนคะ เลือกสไตล์ไหนดีคะ จะมาแบบหวานๆอย่างพี่ซูนะคะ หรือว่าจะมาแนวสวยหรูแนวคุณหนูหน่อยๆนะคะ อย่างสาวโรเซ่ก็มีให้ค่ะ หรือว่าจะชอบแนวแก่นเซียวแสนซนนะคะ มาเป็นกางเกงขาสั้นแบบสาวเจนนี่ก็มีให้อีกเช่นกันค่ะ ส่วนตาลิสนะคะก็ยังคง concept ค่ะ เป็นสายแรปนะ มีการใส่ชุดของทาง Adidas นะคะ เป็นกางเกงขายาวอีกเช่นเคยค่ะ พร้อมกับมีสร้อยคอนะคะ ห้อยอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งงานโฆษณาตัวนี้ค่ะ บอกเลยนะคะว่าปังมากๆค่ะ ทาง Adidas นะคะ คงจะหวังตีตลาดจีนค่ะ เพราะว่าคราวนี้ค่ะ จัดให้สี่สาว BLACKPINK นะคะ เป็นพรีเซนเตอร์แบบเต็มๆอีกต่างหากนะคะ คราวก่อนเนี่ยยังมีการจัดไปรวมกับซุปตาอีกหลายๆกลุ่มนะ แต่คราวนี้ค่ะ บุกจีนค่ะ จัดให้ BLACKPINK ลุยเข้าไปแบบเดียวๆนะคะ แบบทั้งกลุ่มยกทีมแบบนี้กันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งชุดที่ออกมานะคะ จัดให้คราวนี้ก็ต้องบอกว่า โอ้ สุดติ่งจริงๆค่ะ ชุดสวยทุกอันเลยนะคะ จะใส่ออกกำลังกายนะคะ หรือว่าจะใส่เล่นชิลๆในห้างก็ทำได้เลยนะคะ ชุดสวยมากๆค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ แต่ละลุคของแต่ละคนนะคะ เขามาเป็นคลิปด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่สวยงามนะคะ ในแต่ละคนค่ะ แอดก็เลยเอามาฝากแล้วกันค่ะ คุณล่ะคะชอบแนวไหนนะคะ ของคนไหนนะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ ยิ่งได้เห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบนี้นะ ต้องบอกว่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า